บรรยากาศยามเย็นนะครับฝนตก ช่วงนี้ฝนตกกำลังจะ แต่ไม่แรงมาก บรรยากาศสวยงามครับ กับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อากาศเย็นครับช่วง หัวค่ำ มีฟ้าร้องแล้วก็ฝนฝนตกนะครับ เย็นมากเลยลมก็ แรงอยู่พอสมควร ฟ้าก็ร้อง เป็นบรรยากาศเย็นๆสบายๆครับ ฝนตกด้วยพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินเหมือนกันนะครับ ได้วิวบรรยากาศที่ดีสดชื่นลมเย็นดีครับ โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ